เฮ้ยเราต้องรีบออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
ก่อนอื่นคุณต้องบอกมาก่อนว่าคุณมาทำบ้าอะไรที่นี่เวลาดึกดื่นแบบนี้
ผมเหรอแล้วคุณล่ะ
มันเป็นงานผมบางทีคุณก็ควรทำบ้างนะแล้วก็ตอบคำถามผมมาได้แล้ว
คุณต้องไม่เชื่อผมแน่ถ้าผมบอกคุณไป
บอกผมมา เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูสิคุณทำบ้าอะไรของคุณ
ช่างแม่งกูจะฆ่าพวกมึงให้หมดเลย เฮ้เฮ้เฮ้ย เฮ้ จะขับไปไหนจะขับไปไหนฮะ โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้เชี่ย
รถสวยนี่อีธาน
โอ้ยเวียนหัว
จะขับไปไหนเหรอ
ไม่ได้
เรามาจบเรื่องของเรากันดีกว่า โอ้ใช่เดี๋ยวป๋าจะสอนขับรถไทยเอง <laughs>
ไม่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  เชี่ย เออ เออ เออ
โอ้ยหนุ่มดูที่มึงทำกับกูสิว่าไอ้แม่เย็ด มันยังไม่จบหรอกนะรู้ใช่ไหมล่ะ เริ่มสนใจขึ้นมาเลยยังเลยไอ้หนุ่มมันจะได้เห็นอะไรเจ๋งๆแน่
แม่น้อย